แฮ่สวัสดีชาวแก๊งค่ะ วันนี้เราจะมาสอนปลูกเคลให้ได้สวยๆอย่างนี้เลย เรามาปลูกไปพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เรามีตัวผักเคลที่ถึงเวลาย้ายปลูกพอดี และมาพร้อมกับ 2 ตัวช่วยดีๆจากพลูโตนั่นก็คือไบโอกรีนและตัวไนโตค่ะ นี่นะคะ พลูโตขนาด 0.5 กรัมใช้รองก้นหลุมสัก 1-2 เม็ดค่ะ ฉีกออก แล้วก็วางทับลงไปเลยค่ะ เราสามารถวางตัว ต้นกล้าของเราทับกับตัวเม็ดพลูโตได้เลยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีความเค็ม เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลว่าต้นกล้าของเราเนี่ยจะเป็นอันตราย หลังจากที่เรารองก้นหลุมด้วยพลูโตเสร็จแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการรดน้ำต้นไม้ แต่ว่าจะรดน้ำต้นไม้ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยเรามี item อย่างที่เป็นตัวช่วยนั่นก็คือไนโตนั่นเองค่ะ
Okay.
วิธีการใช้นะคะก็ไปหาขวดฟอกกี้มา แล้วก็หยดอัตราการใช้นี่ก็คือ 12 หยดต่อน้ำ 400 ซีซีค่ะ โอเค จากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ฉีดไปเลยค่ะ ฉีดได้ทั้งตัวใบแล้วก็ตัวดินนะคะ ให้ชุ่มๆเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เทคนิคง่ายๆจากพลูโตไบโอกรีนในการปลูกเคล